ฮัลโหลก็ ที่นี่ที่นี่ คนเขาคนเขา รถมาดูแผนที่เรา นี่เป็น ฮัลโหลสวัสดีค่ะ วันนี้มาสวนสัตว์ safari กันนะ มาดูราคาตั๋วกันก่อนนะคะว่าเท่าไหร่บ้าง อันนี้เป็นราคานะคะ มันจะมีอยู่สองอันเป็น Safari Park กับ Marine Park เนาะ นี่ก็จะเป็นตารางของสวนสัตว์ Safari World นะ ไอโซนที่เราต้องเดินดูได้อะเขาจะมีโชว์ให้ดูนะ แต่แต่ละเวลาก็เป็นโชว์อุรังอุตังสิงโตทะเลอะไรอย่างนี้นะคะ ถ้ามาเช้าก็จะสามารถดูโชว์ได้ครบเลย คือตรงนี้เป็น Safari World นะ เป็นสวนสัตว์ที่เราเดินดูได้แล้วก็มีโชว์ต่างๆเนาะ ส่วนตรงนี้เป็นสวนสัตว์เปิด safari นะคะ ก็คือเป็นโซนดูสัตว์ดุร้ายเนาะ เราสามารถขับรถไปดูได้ ตอนนี้เราก็ซื้อบัตรรายปีเรียบร้อยนะคะ ราคา เก้าร้อยเก้าสิบเก้า คือเข้าได้ตลอดปี คุณพ่อกำลังดูแผนที่นะคะ เดี๋ยวเราจะไปดูโชว์แรกกันในสวนสัตว์ safari เป็นสิงโตทะเลเนาะลูกไป นักท่องเที่ยวสองท่านนะคะ ยืนอยู่ตรงนั้น <laughs> นักท่องเที่ยว ใส่หน้ากากด้วยค่ะ เขาสแกนยังไงอะ ไปพี่นี่ แวะมาดูเจ้าสิงโตน่ารักเนาะ โอ้ยเขาเล่น ว้าว
เอาหน้ากากออกก่อนก็ได้
เอ้ยไปเลยลูก โอ้โห ดูนกใกล้ชิดนะ ไปเร็ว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  อย่าไปจับแรงนะอย่าไปไล่เขาลูกอย่าไปไล่เขา เขาบินเขาบินมาเกาะแม่อะ พี่นิกพี่นิกมาหนูมาดูใกล้ๆมา มาดูกับแม่ใกล้ๆมา เงาอาหารให้ โอ้ยเขาไปมือพ่อแล้ว เบาๆนะลูกนะ เออ โอ้ย เออป้อนอาหารนกเหรอลูกว้าว อ๋อเขาไม่กินไงลูก
โอ้นี่ดูดิดูเขากำลังกินเห็นไหม อืม แล้วเขากินหินเหรอ <laughs> มีเอาหินให้เขากินเหรอ
ป้อนอาหารนก เหนื่อยไหมลูก ป้อนพ่อ พ่อแย่งหนูกินอะ โอ้โหเจอนายอาล่าด้วย <laughs> เขาหนีฟีนิกซ์แล้ว <laughs> ก็หนูไปใกล้เขาไง ตอนนี้เรากำลังเข้ามาในถ้ำเพื่อจะมาดูเสือ แม่เขานอนอยู่อ่ะ โอ้โหเสือสมิงหรือเปล่า เดินมาเยอะแล้วเราก็เริ่มหิวแล้วนะตรงนี้มีคาเฟ่ด้วยนะคะ ก็เลยจะแวะทานอะไรกันก่อนไปเลย เมนูอาหารก็มีอยู่สี่รายการนะคะก็มีเครื่องดื่ม มี iced coffee ค่ะหวานน้อยนะคะ mango cooler ค่ะ เออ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  ดูเลยลูก อร่อยไหม เปรี้ยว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 
ชมการแสดงนกแสนรู้โชว์
วันนี้ขอเสียงปรบมือต้อนรับคุณพ่อ
ดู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 ปลาตรงนี้ดูปลาดิโอ้ยดูปลาตรงนี้ว้าว
ปลาอู้ปลาตัวใหญ่ไปลูกไป ใกล้ฟินิกแล้ว
โอ้ปวดแขนปวดเข่า <laughs> ปวดแขนปวดเข่า
ปวดเข่าปวดเข่า
เดินเยอะลูกปวดเข่าใช่ไหม ไปมาทางนี้มา
ใช้ซิปฮิปโป ตอนนี้เราก็มาถึง camel ตอนนี้เรากำลังจะไปดูโชว์โลมากันนะคะ เป็นโชว์สุดท้ายของวันนี้ ไปสิลูก ไปให้พ่ออุ้ม เดินไม่ไหวแล้วเหนื่อย
แม่ทำไมรีบเดินมาคน
ตอนนี้เราก็กำลังขับรถมาดูสัตว์แอฟริกาในโซน Safari Park นะคะ เมื่อเช้าเรามากันเช้ามาก แล้วก็ไปแวะที่ซาฟารีมารีนกันก่อนนะ
ให้ดูไรโน
เป็นสวนสัตว์ที่เราเดินดูสัตว์ชนิดต่างๆได้นะคะ ส่วนตรงนี้เป็น Safari Park ที่ขับรถเข้ามาดูชมเองได้นะ
ตัวโคตรใหญ่
เล่นกัน เราไปหามัน เขาเล่นกันไหม
มันไม่
เห็นไหม
ไรโน
เห็นไรโน่ไหมลูก
โอ้มีมีนกนกเอื้องเกาะหลังไรโนได้ไหมลูก
มีเด็กแอบกินอะไรไม่รู้อยู่ตรงนั้นหนึ่งตัว